พอกทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วล้างออกนะคะ สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Tingnee Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ติ๋งจะมาแชร์สูตรพอกหน้าที่ดีอีกสูตรให้พี่ๆเพื่อนๆไปลองทำพอกหน้ากันดูนะคะ สูตรนี้จะเอาใจสาวๆที่ต้องการให้ผิวหน้าสวยใสเด้งเต่งตึงมีออร่า แถมลดริ้วรอยทำให้ผิวหน้าขาวใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้เราก็จะใช้กล้วยน้ำว้าค่ะ หรือใครมีกล้วยหอมก็ได้นะคะ กล้วยน้ำว้าสุกหรือว่ากล้วยหอมสุกก็ได้ค่ะ นมสดหรือนมจืดนะคะ แล้วก็เติมความนุ่มชุ่มชื้นให้แก่ผิวด้วยน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ในกล้วยน้ำว้านะคะ จะมีสารเพิ่มความชุ่มชื้น ทั้งยังมีวิตามินเกลือแร่มีโปรตีนที่มีประโยชน์ต่อผิวค่ะ เห็นว่าผิวของกล้วยน้ำว้ามีสีดำไม่น่าจะกินนะคะ ก็นำมาทำสูตรพอกหน้าได้ค่ะ ยังมีประโยชน์นะคะ เราอย่าเพิ่งทิ้งค่ะ เดี๋ยวนำกล้วยน้ำว้าสุกนะคะ ไปขูดให้ละเอียดค่ะ นำกล้วยน้ำว้าไปขูดให้เรียบร้อยนะคะ ติ๋งใช้1ลูกพอค่ะ 1ลูกนี่ก็เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมสูตรพอกหน้ากันเลยค่ะ นมสดหรือนมจืดนะคะ นมจืดเดี๋ยวเราใช้2ช้อนชาค่ะ ความนุ่มชุ่มชื้นให้แก่ผิวด้วยน้ำผึ้งค่ะ ใช้1ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้สูตรพอกหน้าที่ดีอีกสูตรหนึ่งนะคะ จากกล้วยน้ำว้าสุกที่มีประโยชน์กับผิวหน้าค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำให้ผิวเราสวยใสเต่งตึงมีออร่านะคะ ลดริ้วรอย แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราขาวเนียนใสค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็นำมาพอกหน้าทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีแล้วล้างออกนะคะ ง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ ผิวหน้าของเราก็จะชุ่มชื้นแล้วก็แต่งตึงขาวใสเนียนนุ่มแน่นอนค่ะ มีเวลาว่างทำก็ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะทำบ่อยๆ ผิวหน้าของเราก็จะ อ่อนเยาว์ก่อนวัยแต่งตึงแล้วก็ขาวใสแถมริ้วรอยยังไม่มีนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ หาง่ายทำง่าย สุขภาพผิวหน้าเราดี สุขภาพจิตใจเราก็ดีตามค่ะ ไปลองดูนะคะสูตรนี้ค่ะ ถ้าชอบสูตรนี้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Tingnee Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ